เกเร นิสัยเกเรแล้ว นิสัยเกเร สีนวลเกเร ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่หืมอืมอืมเกเรกับแม่ เกเรกับแม่มากแล้ว หืมออกเร็วลบ เอาออกเลย น้อง น้องครับ น้องจ๋า น้องจ๋าสีนวลดื้อไหม หืมหืมหืมมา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  อ่าอ่าเกเรกับแม่ วันนี้ดื้ออย่างแรง วันนี้จ้องจะทุบแม่อย่างแรงเลย เป็นไรหงุดหงิดอะไรหงุดหงิดอะไรมาไหนบอกสิ น้องหงุดหงิดอะไรอากาศร้อนเหรอลูก หืมอากาศร้อนเหรอ หืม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 แน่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  แน่แม่ถูกไม่ได้เลยวันนี้ วันนี้ใจร้ายกับแม่ วันนี้นวลใจร้ายกับแม่แน่แน่แน่ดูดูดูนะคะ ดูนะคะ ดูดูนางดูนางนะคะ นี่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 ความเกเรนี่ วันนี้อารมณ์เสีย วันนี้อารมณ์เจีย อารมณ์เจียอารมณ์เจียใช่ไหมลูก หืม หืมหืม ไม่อารมณ์เสียใช่ไหมอันนั้นแน่อ๋อนี่ใจไม่ดี แน่แน่แน่แม่ถูกก็ไม่ได้ อืม วันนี้เป็นไร เป็นไรนี่ อารมณ์ไม่ดีเป็นไร ไม่อยากให้แม่ถ่ายวันนี้ ฮะ ไม่อยากให้แม่ถ่ายเหรอ เออดูแกล้งอืมอืมอะติ๊ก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 อะติ๊ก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  โอ้โหแล้วนะแม่ยุ่งอะไรหนูนักหนาเนี่ยยุ่งอะไรหนูนักหนานี่แม่ <laughs> ปิ้งนิ่ง